ขอบใจ
เอากินพอมีแห้ง
นะ
ขอบใจเด้อ
<laughs> เอานี่บอกเงินดอก
เบิดเท่าไหร่
ยาเราไปแล้ว
บ่เงินบ่ ขอบใจค่ะ
เอามีไปต้มกินนะเอื้อยเอาให้
ขอบใจเด้อ ดีมีแฮงอยู่มันคนเยอะ
มัก ออดแอดออดแอดออดแอด มาใส่ดิ มาได้เปล่า มาใส่อ่ะ มาบริน มาใส่ เป่าอยู่หน้านี่บ่ เป่าอยู่นี่
มาใส่กระทบนะ
ก็น้องมะนาวออดแอดออดแอดออดแอด
นั่งว่าอยู่น่ะ
ไปได้บ่ไปเป่าสวัสดีเด้อ
สวัสดี
เมื่อย
ว่า
เมื่อยแล้วเป่า
ไข่อะไรมือเลย
ว่าไม่ยังเข้ากัน
เดี๋ยวเราบ่บานเขาบานน้ำ
ให้ไปไข่ เออ
ไข่ก็แต่ตู้ชิดพาไปชื่อผู
บ้าน
ยังพอ
แล้วเนี่ย
บ่กินข้าวได้ข้าวบ่กินได้ให้กินข้าวบ่กินมีแต่หะกับหะ
จอย จอยลงหลายเติบ
เด็กลงทุนจ้านี่
บ่อยากเข้า
จอยจอยลงหลายได้ตอนนั้น
เจ้าไอ้ตุ้ยตุ้ยจังเนาะ
บ่อยากเข้า
มือไปมอบเงินให้ตุ้ยมาตุ้ย
มันบ่กินข้าวได้
ไปก็ในรูปเนาะ
อ้าย พูดคือกันแท้บ่
เถอะดิ
บ่นะ พูดคือกันแท้หน่อยจังเด็กผมนะ
ย่างไปบ่
ย่างไป
ย่าง
เนี่ยเบิ่งเอ้ย
ไปฮอดเฮือนนั่นมักใต้หั่นดูตู้ชิดออกตลาดขี่ไปมันดัก
อืม
บ่ขี่เรียมใกล้แล้วขี่รถมันไกลเติบพุ่นน่ะ
ไปแต่เหิงบ่หรือว่าหากันไป
กูมาแต่เช้ามันมาถ่ายอยู่นี่ถ่าเรารวมชิ้นแนวเราไปเป้าอ่ะถ่าหน้าบ่มีนะ
ผมเจอ
อืม
มื้อนี้
น้ำนี่
ไป
วันศิลบ่มื้อนี้
มีบ่
ชิ้นเรารวมเลยเราไปนะ
น้ำนี่มีบ่เห็นจ้ะ
น้องโอชินะ
มันยังนะ ขวดลายไปนะ
มีตัวอย่างบ่
ขวดอะไรปานใด
กุ๊กสิกว่า
อยากบ่
ตาเด้ ซื้อไปให้ม่อนเด้
อืม
ไม่เจอขวดหนึ่งสองขวด
ช่องกวดเด้อกวดลายไปเลย
สองขวด ก็14,000
ชักยาขึ้นนดชิมนึงกิน ยังก็มีแต่ว่าเมื่อยเมื่อยอ่ะแม่ดำหน้าวานนี่ให้ใหญ่งัวกับมันใหญ่คือขี่ไปขี่งอนแท้ว่ะกูก็เมื่อยกันว่ะ กูน้องก็
เอาเจ้าลำมาบ่ใช่ มาบ้าน
เอ้ากูวานวานนะบัด
บ่ได้ไปอันนั้นบ่ได้
มันบ่ออกบ่
มันน้ำนองมันบัดมันบานบ่ได้น้ำเพียงของเขามันนี่
คือกันเนี่ยนาเราโลกาจ้างเขาโลกาให้
อันนะ
อืม
จ้างคนจ้างเขาบักบุญขุดเจ้าของลงหวยน้อยบัดนี้มันบกเลยมันลำเมาบัดนี้ไก่แม็กเดือดลำเมา
อืม
ทางนอกก็วานปีทางในก็วานไปกานี่วานทางในแล้วข่าวชามที่ปลายศพ
อืม เอาแล้วฮะ
น้องกำลังหน้า
ไปใช่ไปไทยให้ปีนี้
จ้างพ่อพิมพ์เพื่อนไปถาวบงกันได้ครูพ่อพิมพ์นะ
อืม
ลูกเคยไปถาวยอดนะ
ว่าเนาะดิ
แบบนี้กัน
7788
วานน่ะแน่ก็เงินบัตรเงินตะกี้เงิน10,000ให้หมอเตอร์เฮ็ดบัตร6,000เฮ็ดบัตรด่วนว่าจะไปไทยบัตรเฮ็ดบัตรได้บ่มีงานบัดนี้
จะไปไทยบ่
อืม
คันกูบ้านเขาหน้าใหญ่แล้ววานนี่ว่ะ
อืม น้ำได้ถามนี่แอมได้แอมอยู่ใช่เดี๋ยวนี้นะ
แค่พูดแน่
ด่วนด่วนเท่าไหร่
น้ำมัน
6,000
6,000จักมื้อ
บ่มั่งทิศปลายเนาะตะ
ทีหนึ่ง
โอ้ขนาดอัน
ฮะ
ขนาดด่วนได้ดิ
คิดได้เนาะขนาดด่วนได้นี่
ฝนที่ตกเลย
ก็ยัง
แล้วยังเหลือเงิน2,000เขาหลอกมันตายบ่ได้เฮ็ดหน้าเต่าอีกบัดนี้ประเทศเงิน2,000จ้างเขาไทยน่ะ1,800ทางในน่ะ
อืม
ยังเหลือ200มันตายบัดตายตายคักบ่มีเงินบัด
อืม
ว่านเขาได้ประดิษฐ์หน้าป้านโน่นเหมือนประดิษฐ์หน้าป้านโน่น
น้ำโอซี่ให้ มะนาวกัน เอาน้ำให้น้องมะนาวก่อนให้พี่น้องเนาะเพิ่นอยากซื้อแหละแต่ก็บ่ได้เอาเงินน้ำเพิ่นดอก จะให้เพิ่น กินเนาะ นานๆที่เพิ่นมาหาจักสิเอาหยังให้ อันนี้ให้อา บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปหาเพิ่นเป็นดนเลย ฝนสิตกเลยได้นี่นะ
เจ้านะได้เลย
เอา
ขอบใจ
เอากินพอมีแห้ง
นะ
ขอบใจเด้อ
<laughs> เอานี่บ่เอาเงินดอก
เบิดเท่าไหร่
อย่าเราไปแล้ว
บ่เงินบ่ ขอบใจค่ะ
เอามีไปต้มกินเอาเอื้อยเอาให้
เออขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแฮงอยู่มันเป็นเงิน
มักตัวนี้แหละเอออยู่ดีมีแห้งเลยกับมันเงินมีเงินมีคำใส่เลยเนาะ มักตัวนี้แหละเนาะเดี๋ยวนี้
กูว่าใครน้องหมอไว้เรามีคนไปเผาหน้าให้ปีนี้วะ
ไผ
เอ้าตะวัน
เผานายใช่
เอ้าอยู่หน้าว่าไงได้
เดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยไว้ในนอนหันว่า
จักแล้ว
มึงบ่จักว่าไง
แล้วนอนเถียงบอก แล้วนอนเถียงบอก
อ่า เออ
ข้างซ้ายครับพระ
เออ
อืม
ได้ตังขัง เรานอนหันว่ามื้อนั้นบ้านผุยเป๊ะเป๊ะ
อ้าวผลลงเม็ดเลย
เฮาเห็นอยู่ไปเอาหน่อไม้มื้อนั้นก็เฮาคิดว่าเราไป
เป๊ะ
เห็นบ่
เอาเราไปอยู่หั่นนะ
จักได้สาคือบ่เห็นมีตู้ว่าอะไรเลย
เผาหน้าให้แล้วบัดนี้ว่ะ
เช้านี่ก็เห็นอยู่
อ่า
เราอยู่หั่นนะ
ตะกี้ละเที่ยวนี่แล้วแต่เก่าเที่ยวมานี่แล้วยัน ไม่ตู้บอกจะแล้วว่าพออยู่ชิมาตอนนะ
มือค่ำนะว่ากูบ่เต็งบ่จักว่ามันสิไปพุ่นได้เพิ่นได้หลายมื้อเติบหาหกมื้อนี่จักว่ามันไปนอนพุ่นเพิ่นว่าไปก็บ่ได้บอกว่าเอื้อยเพิ่นว่าแต่ติงก็บ่ได้ไล่แล้วนี้เพิ่นว่า
อืม อืม
ก็ไปเองมันเอง
เห็นอยู่มื้อไปเอาหน่อไม้
อืม เห็นบ้าน
ว่าคือบ่เห็นเราสิหรอ คิดว่าเราไปผู้แรกไปลำให้ลำหน้าซอยยาทันผู้แรก
มันว่าอยู่ บ่
มื้อนี้ว่าอยู่
ตกเลยน่ะไปคน
ตกเลยทางชิโน่ตกแห้งเลย
ตกซิโนพุ่น
นี่น่ะตกเลยน่ะ
ไออย่างคืนก็บ่ได้นอนคืนก็ไอ
เห็นนั่น
ไอดิ
ไอ้
อันนั้น
เหมือนว่ามาเป่ามื้อนั้นไอ้แม็กเมื่อยเมื่อยคันว่ามันขึ้นมาตารางหน้ามันเมื่อยมันบ่ได้พางไปอะเต้าเอ้ยว่ะ
อืม
ไม่รู้ มึงไปที่ไหนเดี๋ยวนี้อะเนาะเนาะน้ำคอยแน่เพิ่นว่า
อืม
กระเพาะไปจ้ะ
บ่ไปเป่าได้แล้วว่าแม่งนั่นเขาแต่หึงคือบ่มาเป่าแล้วว่ะกูบ่จักเนาะ
อืม จักอยู่บ่ไผบ่จักได้ดิ
เราบ่บอกว่า
จักแล้วของแนวมัน
เราว่ามันเคยเข้าแล้วว่ะ
อืม
วันนี้เราใช้น้ำให้กินมื้อนั้นก็ใช้น้ำให้ แต่ว่ามันออกก่อนเด้อจังแขนบ่รอดเพิ่นว่าเนี่ยแขนได้มือหนึงกูแขนมันแขนน้อยเพิ่นน่ะ
อืม
มันเคยเข้า
มันมาเลยใช่ ไปเตะไปนี่
โอ้ยแหละ บัดว่านนี่ก็เข้าคือกัน
ตอบ อืม
เป่ามื้อนั้น
มันนั่นก็เห็นมาอยู่นะมานี่เจ้าวะมันมาซื้อขนมนี่
เห็นแต่มันเข้าเนาะ
เขา
ลมดีแท้
อ๋อแล้วอันนี้นะถามมานั่นนะถามมาดินนะ
เอื่อยที่บอก จะคือกันกว่าเนาะคือลูกแผกแค่เบิ่งคนนึงแล้วคนนึง
อืม
ผมเจ้านะจะคือกัน
คนนึงแล้วคนนึงมาตอน
เนาะ
ผมมันเดียวกัน
นะ
บ่ได้เมบ่ได้กูด
อืม
มาตอน
มันในแนวปูอันผู้
พอก็บ่ เนาะพอก็บ่ได้กูดเนาะ
ฮะพอมันก็บ่ได้กู
มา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 ลูกมามา
<laughs> ไอ้อยู่ในมันบ่อยากออกมันอยากออกในห้องกลัวเกียกกลัวเกียกแล้ว
มันมือแล้วเจ้า
มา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 ลูก
อืม
สิบุกอยู่แต่ในบ่นั่นน่ะ
มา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 
เมื่อยแล้วมันไป
มือเด้อสิย่างแกะกะ
เป็นเลย
ใช่เสียเอื้อยโรงเรียนบ่
มันไปใครดอก
ไปโรงเรียนนะไปโรงเรียน
มันนั่นนั่นที่มันนั่นหายใจอุ้มมาติ
บัดบ้านเฮายังพักแต่เฮิงบัดชิโน่ยังเทียนเฉยอยู่เนาะ
เอาเรียนพิเศษนี่ก็พัก
ผักอยู่เรียนพิเศษเรียนเพิ่ม
เดือนหนึ่ง2 เดือนคือกัน
อืม
อ่ะนอนนอนนอนมามามา
เรียนมันบ่ได้เฮ็ดหยังไดเห็นไปเรียน
มามาไม่ว่าตบก้นให้นี่
หยุดไปกันก็ขี้คร้านในขนาดหยุดอาทิตย์หนึ่งตอนนั้น
เออ
มันยังเห็นคาดเลยดิ
มันยังขี้คร้านไปมันยังให้เลย อ้วนมาจิ้มเขียวอยู่แทงปากมันนะ
ผมก็ไม่ตู้เลย
อืม
ไม่ตู้ไว้คัดไว้
ตู้
จ้างคนลกติ
เออจ้างคนดกอันนี้นะเอาก้าเล่าเรือนะว่าน้าเมบโก้จะโก้ยาป้าตาเลยจ้ะ
อืม จ้างเขาอันนี้ใช่นี่จักเขาไม่อินเนาะเขาอินนี่ อินลูกเฒ่าขโมงเลยลกหันได้เชลอยู่ ตัวแม่นจ้ะ
จะแม่น คือว่าเราจ้างอันนี้นะป้ายังป้าดีป้ายังป้ารับเหรอ ไกเกินตุเดนะ
เฮ้ย
2,000 5,000
เฮ้ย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 
เคยใช้กับลูกหันได้เจ้าว่าเราจ้างคือกันจ้างเนาะ
เด่น
จ้างนี่นะหก
ก็หน้าตาคูณน่ะมัด 5,000
หก
เขาจึงว่ามัด2,000จ้ะ
มัด5,000
อันนะ
เออมัด2,000มีผู้ใดไปแล้วก็ได้จ้างมัด5,000
โอ้ยนาแม่บุญมานาอีใหม่น่ะจ้างมัด2,000วานเขาบักจันเพื่อนไม่เฒ่ากองไปลกทั้งผัวทั้งเมียเบิดมือเบนก้าบ่ฮอดร้อย
ก็
<laughs>
อันมัด 5,000
มันหยาบบ่มันมีหยาบบ่
เออ มันบ่ยากมันผู้ลกบ่ไหวเนาะเนาะ
โอ้ย
บัดแม่
อัน
มาผลมา
บุญมาผู้เดียวตอนได้ฮอด40 50
อืม
ตกเลยเด้อ
ใช่หัวแท้เหรอ
อัน มัด5,000แต่ว่าก็มีหยานะ
อืม
5,000กะพอเอาอยู่
พอลกอยู่เลยเนาะถ้าผู้ลกไวอยู่หลายๆเติบได้มือหนึ่งเนาะ
อืม โอ้โหบ่ได้ไปใส่พ่อโลกอยู่
เอาเนาะสองมัดกับ 10,000แหละจังหน่อยกะ
สี่มัดก็เช้าแล้ววะ
ถ้าว่าขี้ไล่กะได้แล้ว4-50มา
ใครก็เลยเต่าเป็นลกตะกี้สามมัดเท่าไรเต่ามัดละพันบ่ตะกี้ลกน่าจะสามมัด 500เนาะ
สามมัด
สามมาสอง
ยังเต็กแรกอ่ะ
<laughs>
แม่นแล้วตะกี้
หันก็ยังได้มือเชนปลายเลยนะ
อืม
ลกน่าจะเราจะชาวปีนะ
เป็นมือร้อยไปอ่ะค่ะ
แล้วจ้างอ่ะอันปะจอยโทรมาอยู่มานะแม่มาลบคนว่า อีบุญมาไปเฮ้ยเข้าไปแต่เป็นคนมัดเด้อคนว่าหมู่เป็นคนลกคนว่า
อืม
แต่วัน
เขาใกล้แม็กมันเอาให้กล้า ลำ
มันนำได้แล้วบ่แม่
กล้ามันเดือกล้าเขาอีเตี้ยมันเดือ
น่า อืม
ผมมึงเอาเขาอีเตี้ยมันลำชื่อน้องเตี้ยกับยามันเตอว่ะ
ผ่านเรื่องนี้เนาะ
มันนี่แบบ
เตอว่าเอาเขาวานมาวานใช่วะวานฉันบ่เขาคงเขาให้แล้วว่ะ
วานมันบ่ออกมันหลาแล้วเนาะ
อืม บ้านมันก็สิเป็นคือกาบ้านได้อยู่แล้ว
บ้านบัดทางในก็คือบ้านบ่ได้ค่าได้หยังว่าใครได้บ้านบ่ได้ค่าได้ใบหมูยังว่าค่า
ไอ้คือบ่ให้เพิ่นคะ
มันเหนียว
เอ
มันเหนียวค่าบ่ได้
อคือว่านั่นเหนียวดิ
มาข้างนอกกันดินชาอยู่บ่ได้ค่า
อืม
น้อยกายไปท่วงกายมาท่วงสูงกัน
แล้วมันออกแล้วบ่
ออกแล้วพอสำนีอะไร
อ๋อ
ออกงามเลยนะเหือมันออกงาม ไอ้เจ้าวันที่บ่งามมาคนตกที่เลือดมันแตกยกดินกันว่ะ
อืม
เอาก็แจกนะเนาะว่าอัน
เออ
เอาบอนทางไปหาเขากับบริษัท นี่นะเป็นบอนนะ
หน่อยท่วงเขานี่นะเขาดูอีย่อเขาบักอันนี้บักเต่าบักเกงชูมันดูท่วงแท้ว่ะ
ยานมันไป <laughs>
ชูจ้างให้กูว่าขึ้นไหนมาตายเฮ็ดบ่ได้เมื่อยก็เมื่อยโซ่ได้หน่อยนี่ว่ะ
อืม อืม
บักอันตัวหนึ่งบักพลอยบักพลอยบักไปใส่ทางลูกอีนุ่มไปละ
เดี๋ยวค่อยลูก
พลอยว่ะ เขาไม่ได้บอกนะเขาไม่ได้บอกนะ
<laughs>
ชูก็รู้ว่ามันจะยากไปชื่อไปที่ได้เลยสิวะ
ว่าจิ
บางแปลงมากขึ้นหยาบางแปลงมากขึ้นเข่าหน้าไม่ได้คาดนอกเขาวะดูว่าได้ถูกกันเนาะวะ
อืม <laughs>
เท่านะ
อืม คือกันแล้วนะนี่ก็ว่าสิตอนแรกว่าสิหว่านก้าแหละลกดำอ่ะเขาคิดไปคิดมาแล้วคิดว่าวิไผสิลกไผสิดำแล้ววาน สีให้ยังดอก
อยู่นี่ก็มีนาบ่มีสิ
อืม
นี่แล้วลุง
อืม สีให้ไง
บ้านบ่ปีนี้นะบ้านใส่เบิด
วานเบิด
กายนี่กับว่า ยังได้เท่าไหร่นะ
ใช่เนาะ มึงบ้าน
30 ไปเนาะ
30ปลาย
แต่เหิงชุกกูหากบ้านรถ
บ่เด้ท่านได้ฮอดอาทิตย์เช้า
ฮอดหน้าตัวนั้นได้
ได้กันแล้วนะอันนี้วานหลังก็อีก อันนั้นวานเจ้าวัน วานไทย
ฝนตกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขา
นั่นแหละครับ
อืม
ไม่เห็นท่านได้ลำบ่ทำมาคิดผู้นั้นมายั่งอยู่เหรอ
คือว่าลกก้าแล้วเย็นทำเย็นมาลกก้าเลยลำบ่ได้นั่นนะบ่ได้ลายนะเสียให้นึงเนี่ย ว่านเอาคือเรากันเลย
ถามแค่เพื่อนมายั่งเมื่อลำเขา ชื่อแล้วเพิ่นเอาพนักพักโหนดปูมา มาถอยไปเมื่อจะแพ้เนี่ยเมื่อแพ้ตามเขาพูดมันจะเข่าเรื่องนะว่าเข่าเรื่องหรอ
อืม
มันมากอะมากกูเรื่องแบบนี้
ยังไง
มันหอมเซใช้ตามเขาพูดแบบ
เออ
เคยใช้ใช้ชุดเข้าในที่แค่เยอะกว่าที่เขาเหนื่อยมาแพ้แค่ลูก
ตำห้องตำเขาพุ่นกินกินกับ เย็นมากที่ใจ
อืม เจน เนี่ย
โอ้ยกัดอันนี้
วาย วาย มันไปทางชิโน่ผู้แห้งนี่มันตกผู้แห้งดอกนี่นะ
กันว่ากันสิบโตได้มื้อนี้นะ ฮะ กันเลิกกันสิบเอาโตได้มื้อนี้นะ อืมเออเออ
อยู่ในหัว
อ่ะตบมือตบมือ อ่ะตบมือแปะแปะแล้ว อ่ะตบมือแปะแปะแล้ว ตบมือแปะแปะแล้ว ตบมือไหม
นางมามาอยากนอนนะ
มื้อนั้นเฮามาดินน้ำเจ้าอยู่มื้อน่ะเจ้า
กู
ฮะ
ยังบ่ตื่น
ว่า
ฮะ
บ่ได้คือเจ้าอีหิวอ่ะ
ฮะ
มื้อนั้นเฮามาดินน้ำเจ้า
มาชักบ่คือเพิ่นว่า
ตอนเดียวกัน
เจ้ายังบ่ตื่นล่ะ
อันเดียวกันเพิ่นว่า
บอก ยามมื้อเช้าบ่ตื่น
ก็เย็นแบบมันหลัง
คอยตื่นด้วย ฝนตกแล้วอีหล่าเอ้ยเจ็บบ่เจ็บบ่
แม่นั่นแหละ
เอาลงไปกาจะนอน
เอามานั่งในไปก็เต่า กลัวบ่
ว่าตัวน้อยมันอยากคือพอแต่แกโอ้ยมีตัวเดียวกันคน
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเพิ่นว่าจังบ่คือเพิ่นว่า
อันนี้ยังคือทำไม
เออ
อันเดียว
โอ้ยโอ้ย
เราห้ามไปมันบิดอันนี้เนาะให้มันตกไปพู
ตกดินคนเนาะ
จะเป็นหยังล่ะ
เห็นบ่
บ่ได้เป็นบ่ได้พกเพื่อน
ตาบาบาบา จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
มันลงหลับหน้าเนี่ยมันมาซักไปแบบนี้
ฮะ
มันหลับหน้าแบบนี้
เออเราไปลำแล้วลำได้อาทิตย์หนึงแล้วไปจ้ะ
เห็นว่าน้ำนะเห็นว่าน้ำนะลงบ่
อ๋อแหงเติบแล้วนี่นะ
ลงกระลุกนะบ่ลงกระลุกนะบ่
ได้เอ้ยบิวแล้วมาโตนลง ในห้องน้ำกับมันได้โตน
ว่าไหนหัวทักลงบ่ได้
ไปมาก็ฮอดเวลาไปหับได้นี่
หัวทักลงถอยโหเลย เดี๋ยว หัวทักลงตายโคโลไหน
จะบอกเฮ็ดออกเฮ็ดยังออก
เฮ็ดหัวเขาว่าอื่นจะว่าไปหาจักเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดปวก
เออเฮ็ดละงูบ่ ตัวกองอะไรเขาว่า
ไปหาบางมันออกบางหลายๆที่นี่บ่ได้แน่น่ะ
พระเจ้านี่มีตู้เชื่อมาอยู่
เต้านั่น ว่ากับไปหาไก่เต้านี่ก็เฮ็ดรวมมาแกงกินบาทนึง มาเติมเอาน้ำหน้าน่ะหมู่นึงมาขาย400,000
โอ้
เต้ามาขายให้นะ
หมูใหญ่ดิวะ
ยาหาโลนั่นได้กัน
ว่าบ่ แต่ยาง 5 โลเต็มแต่ก็ถุงยางน้อยก็เต็มได้
อืม
หากมาติดได้3 โลโลละแสนคันว่านั่นก็คันขายผู้อื่นก็ได้แล้วมีก้อยถอนมาเติมให้แสนนึงที่ได้
เออ
ไปหาพวกอีเต้าบ่ได้ไปยากแล้วน้ำแต่คู่ไทยอันได้กลับนึง มาเป็นเฮ็ด
เขาคือว่าก็เรียกได้ก็หามาเนาะ
เขาหามามันง่ายวะ
ห่าง เข้าไปเข้าไปยังได้อัน
อ๋อวันนี้จะมาเฮ็ดปวกลำมาจังเนาะ
พวกขาวแต่กินให้พวกขาว
ปวกขาวอ่ะ
ไม่แกงเทื่อนึงไปแล้วก็ได้ไป
เฮ็ดแต่งูก็ออกเราที่ถ่ายกิน เพราะว่า
เอาเขามานั่งในพี่กว่าต้อง
บ่ได้ไปหา อื่นก็สิไปหามันก่อนค่ะ ลองกับขั้นดำชิดมัดตอนนั้นได้เบิดได้ค่ะ พอดีพ่อนะขันดำเบิดแบบอื่นเลย นี่เราไม่รับมันเตอให้ที่รับกล้าค่ะมุกวะ
วิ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 
เมื่อกี้ตอนมันเฮ็ดบัตรมันว่ามีงานบ่
มาสิมีงานมาสิเพชรงานคนทง มันตาลนะโทรมาใส่หมอเต้าแล้วประเด็นงานได้ว่าเขายังคัดคนออกอยู่คนว่ะหยุดบัด
อืม
เอ้ยว่าเจ้าบ้านเขาเขายืนยาวได้ว่ะ
อืม
ที่ว่าจะบ่ได้เฮ็ดได้แล้วไม่หักว่าคันบ่ได้เฮ็ดนาสิกินข้าวใช่ไหมเต้าเกิดปปีหน้าน่ะบ่ได้กินก็ยากได้บ่มีเด้ เนี่ยว่าเงิน2,000ไปจ้างเขาว่าน1,800ยังเหลือ200อันเจ็บพันเป็นมาให้ตายแบบนี้
อืม มันกินยาแล้วนี่บ่ใช่เดี๋ยวนี้นะ
ยังอยู่
อืม
ตู้ชิปป้าชอนโตมาให้ โตยาเอายาทัดกับ3โหลด
อ๋อ
4โหลด
เดือนละเทื่อบ่ซัก
เดือนละเท่าเดือนละโหลด
ให้อยู่หน่อย
3โหลด
ใครก็กินเยอะเนาะ
ยังเลยเอายากินหมดว่ะ
ให้อยู่
ป้าชอน
เดือนละเทื่อนึง
แล้วขายห้ามนะผมขายห้ามนะไปต่อให้ทีมทามเพิ่นว่ะ
อืม
ตู้ชิป ตู้ชิปแล้วว่าที่ว่าตู้ชิปไปต่อกับมันแม่เราบ่ได้บ่แม่ที่นี่ไปต่อให้คือเขา
อืม
รถบัสทำข้าวไป
อืม
ใช่ไหม
ฉันก็ขอบบุญขอบคุณแล้วละลายได้ว่ะ เอาจนมันยุหันรอดไปคือไม่ฮักบอกกันว่ะ
อืม
อันนี้ว่าสองพ่อมันจ้าเลยว่ะยกเจ้าบอกมัน
<laughs>
ไม่ฮักบอกฮักว่าฮักว่าให้รถ
ยากแล้วฮอดร้อยนะ
แต่ชาที่
บ่
ตัวยาก
30 40 ก็ยังยากแล้วเลย
บ่ฮอดก็ยาน่าลอยนะก็น่าฮอดจัก7-80นี่ยังให้ได้เดือน
ฮอดร้อยแล้วพอดีลูกเต้าสิขี้คร้าน
แล้วสินั่งกัน
เบิ่ง
<laughs> เกี่ยขี่เจ้าของเนี่ยเขาลอย
นั่นในนี่ที่
อ่า
เออ
เขาไปในเพื่อนเอาพัดลมกับเนี่ยเธอนี่ยังอัดตัวเองเนี่ยเนาะ
ห่าน <laughs> ขนาด 30 40 ได้ดิ
มาอัด เขาเพื่อนเขาแล้ว เชื่อทางที่ว่ะเลย
โอ้นะนะ
7-80 ก็ยังอันนั้นแล้วนะ
แล้วว่ะ
เบิ่งหน้ากันได้ตะ
มันดื้อมันบ่ดื้อวะ
เบิ่งหน้ากัน
บุญเราดาวไว้ผัดอ่ะ เร็วเดียวนะ
เฮ้ย
แน่
ใครนะ
หนาเดียว
ใครนะเคยเห็นบ่
ไหน บ่ให้เนาะ
บ่ให้เบิดมื้อ ถ้ารอมัน
จ้างก็บ่ให้ค่ะถ้าอยู่
เจ็บขนาดเจ็บนั่นยังบ่อยากให้
ถ้าอยู่กับพี่นะให้อยู่
แม่มันให้แล้วมันห้อง
ถ้าอุ้มไปเที่ยวไปยังไม่ไปคิดมันจะให้
เฮ็ดเอื้อยแล้วมันแต่ยวมตายวมหน้าแล้วจ้ะ
มันดิกใดเต้าเอ้ย มันดิกใด
บ่เจ็บแล้วเนาะ
อ่า
อ้าวบ่เจ็บเพิ่นน่ะ
บ่แม่นมันดึงมันหน้าตาจนช้ำบ่
มันยังอันนั้นน่ะมันยังอันทดสอบเบิ่ง
หนังเหนียวบ่คือหนังนั่นติ
เออ
หนังบางบ่
มันเอาบัตรหนึ่งของห้อนตรวจด้วย
<laughs>
ถอยเลยถอยเลย
ปีนมาหาแต่หมู่แล้วเพิ่นน่ะ ไปไม่อ้วนไปแล้ว เออจ้ะ
มาพี่มาพี่มา
เอ้ยดีฟังเพลงบ่
เรียนแล้ว
คือเสียงเพลง บ่เวียดเมื่อแล้วว่าอ้วนเธอเคยถามว่าเฮ็ดนี่เท่าไหร่
โอ้โห อะไร
เรื่องใช่กันนะ
ลองทายเบิ่งอันสองเช็คนี่มาเนี่ย
แสนหนึ่ง
เรื่องใช่นี่นะ
ก็คือบ่บังเพิ่นบ่
อืม
เอาหลามันบาดปากมาไอ้แม่มา ขอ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 เอะเอะ
ขอขอ
เรียกงานสมกอยู่แหละใต้ต้นไม้บ่มันนั่งทำเมื่อย
ขอ ขอ
90,000ปลาย
ประมาณนั้นแหละ
คือบอกฮอดแสนแล้วเหรอบ่ล่ะเอาซำนี้ก็พอเหรอ เดี๋ยวเขาสิบ่แพงนะ ไปแล้วแจ้งมาแล้วเนาะ
ขนาดบอนนั้นเพื่อนบุญตะกี้มันยังอยากได้7-8
เมื่อบ่มัน
หมื่นค่ะ
ใช่
บอนนั้นเราเฮ็ดตอกมา
อืม
แล้วเขาค้ำเฮ็ดอะไรวะ ประมาณ 4-5 หมื่นแหละ
แพงน้ำเด็กเนาะส่วนหลายเนาะ เด็กกับไม้อันนี้แพงกว่ากันนะ
แพง เราก็แพงน้ำสร้างเพราะ
แม่นอยู่สร้างมาตรฐานก็แพง
ยังกระเพงเนาะนับแต่ที่ดินที่ดำยังแพงดินมา
หักมุง อันนี้นั่นหัวนะ
ควรแล้ว ว่าช่างนี่ก็มันบ่แห้งชื่อแล้วปานกระตาได้นี่
เพื่อนครัวกับฉันเพื่อนครัวของฉันนะกระเวียนอะไรเฮ็ดนะเวลาฝนตกแห้งมันกระชงกระซ้ำบ่ได้ยังเอามาตูง
ตู้
เออ
เป็นครัวเห็นว่าหาคำเชื่อมนั่นต่อนั่นกะหูอึ่งโป่งอยู่
หัวอะไรแบบว่าหูน็อตมันแบบว่ามันเวลาลมพัดลมหยังแบบว่าใช่แบบว่ามันถูไปถูมา
มึงว่าน่ะเนาะกับมันบ่ได้เจ็บคือเด็กตะปูเนาะเด็กตะปูเฮามันเจ็บของกันกับไม้ได้บ่
เออ มันถูไปถูมานะ
อันนี้แบบกึ่งๆอยู่
เงียบอื่นนัวเงียบเล่นเนาะเมียสาวชมมามันหัวแล้วว่ะ
หัวอะไร
หัวหัวบ่เรือนครัวก็หัว
เอาติดอันนั้นเขาเอากาวขึ้นติดที่ก่อนเนาะ
เออเฮากะอันให้อันนี้ยังเสาอันพอบักนวลน่ะพอ
สวัสดีนะ
เราขึ้นไปติดนะ
เธอเราเอาเท่าไรตอนนั้นที่เธอบอกเราบ่
ตอนให้เรา200,000
สวัสดียันทางนะดิ
ได้แล้ว
ถูกเคยผ่านมาได้หรอก็ฝ่ายตั้งเคยโผล่เลยเหรอ ยันแต่ห้างเลยเนาะได้เจอหัวแล้วเนาะ สิยันแต่ห้างแล้วพื้นลูก
เคยว่าเดี๋ยวได้ดิ
เออ
ทุกอย่างอะเคยมาแหละย่านทางแล้วบ่ได้บ่เคยจังเทื่อ
ยันแต่ห้างเรายันแต่ห้างเลยแล้วนะเนี่ย
ของเอื้อยได้ลูก
ไม่เลิกยันแต่ห้างแล้วพื้นลูกชายกับมารับหน้าพี่หน้าบูเบียพ่อก็แม่รับหน้าตัวเองเนาะ
อืม แล้วเราใส่
เออ
เราใจ
เอาเพื่อน
แต่เก่า
เด้
ปีกายฮะ
พี่นะมานะเอาคำพี่แต่เก่า
ปีกายนี่ร้อยเดี๋ยวหน้าประคำต่อก็หน้าอีตานี่นี่
อย่างนี้
โอ้เจน
บางคนมันดีนะจักกลัวมันอยู่เรือนอยู่ข้างกลัวเนี่ยคือคนมันก็โตเนาะ
เออ
คนโตอะ ไปเพื่อนหมู่ตลอดวะ
ของเอื้อยได้ลูก
มันฉากมันคักนะเฮ้ย
ของเอื้อยได้ลูก
มันจากนมเออวัดอยู่นมเลย
ของเอื้อย
จากดิน
เอื้อยอะไร
มันสวยมันคอจักคอเพราะมัน มันจากนมเลย
ของเอื้อย ของเอื้อย
มันข้าวยังอยู่นะ
ของเอื้อย
นะ
หายังกิน
ของเอื้อยอะไร
น้องไม่ละมั้งนะ
เอาไว้มัน สองมือแล้วหน่อไม้เด้งเลย
ของเอื้อย มกแน่แกงแน่ วันนี้มก มัดผ่อนแกง
บะแรงไปชื่อมาแล้วขัวกิน
เอาดำกินเลือดกับใครเนี่ยเนาะ จักวายแล้วเนาะนะ
จักอยู่บ่
จักจะได้พุ่นนะ
จักอยู่ที่หาเฮ็ดอยู่เนาะเออบ๊ายบายเมื่อก่อนเด้อ
อาชีวะทั้งไวๆได้นั่นนะ
บายบายเอ้ยกัน
เมื่อก่อนเด้อ
มาเลยได้ปะ
จังเด้
จุ๊บเลยให้ได้ส่งจุ๊บเลย จุ๊บหวานด
จุ๊บีจุ๊บ
เร็วๆเลยเลยเอาบ๊ายบาย
ไปซะ
ไป
บายบาย
บาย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 เจนี่
ได้หรอบายบาย
บายบายนะบายบายผู้ไปเมื่อแล้วผู้ ไปเมื่อแล้วเด้เด้เด้บายบายนี่
เมื่อ
เอ้ยพี่ทำพี่ทำพี่
เอ้ ยจังเด้
เอาแม่น้ำ
แล้ว
เอาไหมใส่ถุงยางนะ
ไปทงหิวเมื่อแล้ว
เมื่อไปถุงเงินถุงนี้เจ้าพายมาใช้น้ำเถอะปลามันนาเพิ่น เด็ดเอาบักบกน้ำนองเขาเมื่อกินเลย
น่ะผักบุ้งอึดอยากไปซะ
หน่อย บกมันใหญ่ดิ
ผักบุ้งอันเฮากินก็ตำหุ่งอยู่แล้ว
แต่ไม่ไปเด็ดเอาทางใต้ใช่นะว่าเอาปะ
น่ะอึดอยากไปซะ
พริกมันนั่นมะเขือปิดแล้ว
ไปนะ
ไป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 
ใช่ใช่
ไปไป
ยางเด้
กินยาบ่กินยา
ผักบกมามีผักบกหน้า
ปิดแล้วบ่มะพริกมะเขือก็ไม่กินอยู่บ่เออพี่น้องเด้อ แวะมะนาวไปเต่ามาแวะดินน้ำมาแต่เป่ามันมาสำบาย
อยากนอนไปนอนนะไปนอนเราไป
ได้ ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคน
กินแม่มนอนเนาะ
FC ว่าจะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปไปแล้วบ๊ายบายสบายดีสบายดีกัน บายบาย
จิ้ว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 